ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุเมะแซมซายเมอวังโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พาออกมาหากบครับ หากบไงอยู่แถวๆบ้านนี่แหละครับ ช่วงบ่ายๆก็ไว้ออกมาครับ เลี้ยงวัวด้วยก็หากบด้วยครับ มาลุ้นมาชมครับว่าเราจะได้กบกันเยอะหรือเปล่าครับผมครับไปดูกันเลยครับ ลงปุ๊บก็เจอปั๊บเลยครับ มันกระโดดเลยครับใกล้สระด้วยครับนี่ ดูแบบ สั่นๆหน่อยแล้วกันครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ โอ้ตัวแรกแหวกมานครับ ต้อนรับปีใหม่ครับผมวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม ลงปุ๊บหมานปั๊บเลยครับ เพิ่งจะเคลียร์ไปแค่นี้เองครับผม เต็มถุงเต็มกระสอบเด้อครับ แต้มแรกมาเร็วเลยครับวันนี้ มาเจอตรงนี้ครับเคลียร์ฟางแล้วได้ยินเสียงก้องๆครับ ใกล้น้ำด้วยครับ นี่ครับมองเห็นหรือเปล่าครับ โอ้โหน่าจะตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนด้านก่อนครับ เอากระสอบบังแสงไว้ครับ เออ อืม นี่ครับ เกือบไม่ได้ตัวครับผม ตัวไหนที่เขาเข้าง่ายอยู่ใกล้ๆสระนี่เขาจะไวมากครับ ตัวที่สองมาแล้วครับผม ตัวที่สามของวันนี้ครับ วันนี้มีแต่ทำกบตื่นครับ นี่ครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ มาเรื่อยๆครับผม หากบวันนี้ครับ <laughs> อาศัยเขี่ยแล้วได้ยินเสียงก้องก้องครับ ดูครับเกี่ยวโดนตลอดเลยครับ นี่ครับที่มันอยู่ ตัวที่สี่ครับผม ต้องไล่ตะครุบครับถ่ายไม่ทันครับ โอ้เจอติดกันเลยครับ ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้เสร็จนี่ย้ายกล้องมานิดนึงครับตรงนี้ นี่ครับเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ ตัวที่ห้าติดกันเลยครับ โอ้อยู่ลึกครับค่อนข้างจะลึกครับ โอ้ยจะออกแล้ว โอ้ มีแต่ได้ไล่ตะครุบเอาครับวันนี้ นี่ครับ ห้าแต้มนะครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ ก็หมานอยู่นะครับได้ห้าตัวครับ นี่ครับ ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับวันนี้ออกออกมาหากบครับ ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับโชคดีมีชัยทุกคนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้เวลาไล่วัวกลับเข้าคอกแล้วครับ